หายใจเข้าลึกๆปล่อยออกหายใจเข้าดิ ไม่ให้หายใจทางปากจมูกจมูก อืม หายใจเข้า อืมกั้นไว้แล้วปล่อย
เข้าทุกทาง
อืม หายใจเข้า สูดลึกๆอย่างเงี้ยเข้าไปเรื่อย
พอแล้วพอแล้วปากแห้งเลย
สูดดิก็ไม่ได้ให้เป่าออกทางปากให้ออกทางจมูก หายใจเข้า อากาศอย่างนี้มันหาได้ที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่หาง่ายๆดูท้องฟ้าก็สวย อืม
สวยจังเลย เป็นสีอะไรอะสีทอง
บอกไม่หัวดูก้อนเมฆก็เป็นเล่นเป็นสีหมด อ่ะหายใจเข้า แล้ว สูดเข้าไป สูดเข้าไป สูดเข้าไปลึกๆ สูด ฟัง ฟังเทรนเนอร์ อืม เอาหลังพิงแล้วแล้วยกมือขึ้นแล้วสูดหายใจเข้าออกเดี๋ยวไม่งั้นขี้เกียจชิบหาย อืมไม่งั้นขี้เกียจ อ่ายกมือขึ้นหายใจเข้า ยกมือขึ้น หายใจเข้ากั้นไว้ปล่อยออกลง อืมหายใจเข้ายกขึ้นกั้นไว้ปล่อย หายใจเข้า กั้นไว้นะปล่อย โอ้เสียงดังดีหายใจเข้า <laughs> ยกขึ้นหายใจเข้าแล้วยกขึ้น อ่ากั้นไว้ปล่อย โอ้โหใช้ได้ เสียงดังฟังชัดใช่ไหมอ่าหายใจเข้า กั้นไว้นะปล่อย โอ้เยี่ยม อืม หายใจเข้า ปล่อยออก โอ้โหเสียงรู้สึกวันนี้วันนี้เป่าลมครับวันนี้ถ้าร้องเพลงนะเสียงดัง
ไม่ได้กินแม่ไม่กินแม่มาไม่ไม่ได้กินกัญชามาสี่วัน
อืม
กินก็รู้สึกเหมือนกัน
อ่าแต่งีไม่หลับเลยนะตอนหลังเนี่ยเพราะงีไม่กัญชาถ้างีกินกัญชางีหลับไปแล้ว ระยะนี้งีไม่ค่อยหลับ อืม
ครับ
ระยะนี้ไม่ค่อยหลับ แต่กลางคืนเห็นพลิกไปพลิกมา อ่าหายใจเข้า ยกมือขึ้นหายใจเข้ายกมืออ่ากั้น ปล่อย อ่าโอ้เสียงขนาดนี้ไม่ต้องร้อง ไหนลองส่งเสียงอ้าดังๆดิ
อ่า
โอ้วันนี้เสียงดีว่ะ โอ้โห วันนี้เสียงถ้าไปร้องเพลงวันนี้สมาคมรับรอง ร้องชัดเจนเลยถ้าวันเนี้ย อ่ะเอาใหม่อ่ะส่งเสียงดังๆเนี่ยอ่ะ อ่ะ
ฮ่า
โอ้วันนี้เสียงไม่เสียงไม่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 ตีบ โอ้ยพอแล้วยาวไปแล้ว เฮ้ยวันนี้ใช้ได้เว้ยเฮ้ย วันนี้รู้สึกเสียงไม่อ่อยแล้วทุกทีพูดค่อยๆฟังไม่มีน้ำหนักไม่มีแรง
นี่ท้องมันก็ใหญ่นะ
หืม
แต่มันก็ใหญ่อย่างเงี้ยทุกทีแล้วก่อนนี้ก็ใหญ่อย่างเงี้ย
เมื่อวานลอกเกี๊ยวน้ำไปทั้งชามปกติตอนเย็นหงีกินแค่นม แล้วก็อะไรนะ
สงสัยกินเกี๊ยวน้ำไปแรงดิ
แล้ว เอ่อแล้วซีเรียลอะไรพวกซีเรียลเล็กๆน้อยๆขนมหวานหน่อยๆอย่างงี้ก็ ไม่กินอะไรแล้วทุกที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวานทำไมหิวจัดก็ถึงกับกินเกี๊ยวเลย หรือว่าถ่ายท้องไปเยอะ
อาจจะใช่
อืม วันนี้อากาศบริสุทธิ์ วันนี้ผมหนักใจนะ
ทำไม
ถ้าเดินไปลงไปตรงนี้นะแล้วไปนี่ท่อรอบใหญ่เลยนะอันนั้นคือเกาะกลางที่เห็นเนี่ย เราต้องอ้อมเกาะนี่ไปอีกนะ อ้อมเกาะไอ้ซี่เส้นที่เห็นเส้นเส้นขวางอยู่เนี่ย เนี่ยมาดูเลยนะนี่คือเกาะกลางที่พวกเรายืนกันเมื่อวานวันก่อน เกาะที่พวกเรามานั่งสุดทางเนี่ยนะตรงใกล้ๆสะพานนี่ไอ้ใกล้ๆเห็นไหมเขื่อน เขื่อนข้างหน้าเนี่ย อันนั้นคือครึ่งหนึ่งอ่ะ แต่วันนี้ถ้าเราไปเนี่ยเป็นรอบใหญ่เลยนะ อันเนี้ยผมว่า
แล้วเหลือไม่ต้องกลับมาทางนี้แล้ว
มันต้องกลับมาเนี่ยวนมาทางนี้รถเราจอดอยู่นี่
เออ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 
เราต้องวนวนอ้อมเกาะอันเนี้ยที่ขวางอยู่เนี่ย
ถ้าไปกลับมาโห ยาวเลย
แล้วก็ไปไปถึงนู่นแล้วกลับมาตรงนี้ใหม่
ใช่ยาว
วันนี้วันนี้เราจะพิสูจน์กัน ว่าสมปองจะไหวไหม ผมภาวนาเดี๋ยวขอดูแบตหน่อยถ้ามันแบตหมดกูซวยแน่เลย ไหนดูไฟเนี่ยโอ้ ไฟเต็มที่เว้ย อย่างนี้กูสบายไม่ต้องเข็นน้ำมามาก อืม
รถมาข้าง
อืมไม่เป็นไร นี่เขาเขาขับขึ้นมาเลยอ่ะ อืม
เรา ว่าเข็นขึ้นมา
อ่ามาเข็นขึ้นมาผมก็นับถือแล้วเนี่ย นู่นทางดูดูมอเตอร์ไซค์ดูจักรยานกำลังทิ้งตัวลงนะ นู่นเนี่ย ท้องฟ้าวันนี้สวยมากๆหืมเอามาดูท้องฟ้าแต่ว่าแต่เมื่อกี้สวยกว่าตอนนี้เริ่มไม่สวยแล้ว
เออ เออใช่
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
มองไกลๆก็ก็ยังสวยอยู่ไกลๆใช่ไหม
อืม